ขยิบขึ้นมา
มันครบมือที่มัน ส่วนก้อยเพอ
ส่วนก้อยลุงเนาะ
ขอเอาลื่นลากเอา
ลอย
ลอย
มาลอยไม่แล่นบอก
ทุกคนตอนนี้ก็ ก็ไปจกข้อหอยแล้วเรียบร้อยเป็นที่ขั้นตอน
พอดีเจอ ป้าไป นี่เหรอ อือเป็นอะไร อือ บังดูหน้าตา
อย่าอย่าฝืนไหม
ห้างนึงพอดีตัว สองห้างแล้ว สบายดีทุกคน
สบายดีทุกคน มื้อนี้เฮาสิไปโลเซ่ ไป
ไปตั้งแคมปิ้ง
แต่
ก้อยหอย
ก้อยหอยเมื่อวานนี้เนาะหาหอยแม่เมื่อวานนี้แล้วก็ว่าสิไปก้อยกินแถวแคมเซ่พุ่นละ แล้วก็
น้อง ไปน้องติ๊กหน้าก็ไปบอ
แล้วก็ว่าสิไป
ติ๊กหน้าก็ไปน้ำเดียว
ไปคุดกระปูอี คือเจมไป
ไปทุกคนไปบ่ มื้อนี้ไปตั้งแคมปิ้งดูเซ่เนาะ
ไปคุดกระปูหรือว่าหาเขต
ติ๊กหน้าดิบทเป็นผู้ใหญ่เด้อมื้อนี้เด้อ โอเค
วันนี้เราสิไปกับน้องติ๊กหน้าแล้วก็สตูนพาสตูนไปแคมปิ้งเลยเพราะว่าสตูนมืออื่นกับซิมเมอร์ละแล้วก็สาวโพนี่เนาะมืออื่นมืออื่นเป็นเมอร์ตอนเช้าป่ะสตูนเข้าใจไหม
อืม สาวโพสีน้ำ อืม มื้ออื่นเมื่อตอนเช้า
มืออื่นสตูนซิมเมอร์ตอนเช้าก็เลยพาสตูนไปแคมปิ้งอยู่แถวแคมเซ่เนาะทุกคนไปไปกันเลย
ไปเลยทุกคน
สบายดีโพนี่
สบายดีจ้า
ทำไมเธอทำอย่างนั้น ไปเยี่ยมสวนเขาอย่างนั้นอย่างนี้เหมือนจะขโมยนะ
ทำยังไง เปล่านะดูเฉยๆฉันมีจะเอา ให้ลองไปขุดมันนี่ เอา
ทุกคนตอนนี้เราเจอสัตว์มีพิษที่อันตรายที่สุดนะ
อือฮึ ตะขาบ
ไหน
นะนะนะ
สัตว์มีพิษอันตรายแห้ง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  นี่นะทุกคน มันอันตรายมากเลยนะ มันคือขี้เข็บ คนไทยเขาเอิ้นมาผิดเลยพ่อสิ
ตะขาบ
ตะขาบบอก
ตะขาบ
ตะขาบ ไปไปมาดิ
สี่ท่อนแล้วไปทอด
เอาไปทอดกิน
จ้ำน้ำพริก
เจ้าน้ำพริกกินนะจ๊ะทุกคน นะตอนนี้สตูนไปแล้วทุกคน
นี่จ้าทุกคนเอาปีนี้ก็พอแล้ว
สตุน
เนาะ
สนโกยเพอ
ส่วนก้อยอีลุงเนาะ
ขอเอาหรือลากเอา
ลอย
ลอย
มาลอยไม่แล่นถึงบอกเฮล่ามาเอาก่อน
ลอยปีโก้ย นี่ ตอนนี้ทั้งเอาปีโก้ยไปซื้อก้อยหอย
ลิตัก
หนึ่งสอง ได้แล้วนก
ปู
ขโมยมาไปกิน นี่จ้าได้แล้ว นี่
ปีกล้วย
ป้าทุกคนไปวันนี้นะไป
หน่อไม้ไหลกันเรากับปูนะ
อืม
โซสเต็ปกันบ้าง
ตอนนี้สตูนเอาเบอร์มาโหดเอาไปเอ็ดเพื่อสตูน
เอาไปคั้นเมือกหอยอ้อเด้ เพราะว่าเราสิเฮ็ดเมนูก้อยหอยมื้อนี้นะ
อันนี้นะเบอร์มาโหดนี่นะคันมา
เออเอาเมือกมันอ้อแล้วเราจึงมาแช่น้ำมะนาวแล้วเราจึงก้อย
เออ
ฮะฮะ มอเด้หม้อ
แนวนี้เนาะ
หมดเอาหม้อ
พี่เดอติ้งแน่
มองไม่ได้ใส่หม้อ
สูงโพดเอาไปเถิงซ้ำ
น่า
พอแล้วนะ พ่อบอก
เลอะจังเลยหอยเศร้าหน่วย
พ่อพอแล้วสิ พ่อจ้ะ
คนจะคนพูดละ
สอง
พูดละเนอะหน่วย
เจ็ด ประมาณเจ็ดคน
เขาเอาติดติบข้าวนะ
หนูเมื่อกี้เขาถึงเขา
บอเขาเอาติดติบข้าวนะ
พี่กอล์ฟอยู่
เออโทรหามันทั้งเลย
โทษทางเลย
นั่น
ลืมลืมพี่เลยวะ
เตรียมเตรียมข้าว
มาแล้วอย่าลืมพี่เลยด้วยซู
หมูเมาแล้วนะมันก้นกว่า
สองเธอแล้วนะตู่ไปรอบก้อนแล้วไปกินปลาแล้วก็รีบกินข้าวแล้วก็รีบกินอยู่โน่น
บีเมอร์เลยบีเมอร์ บีเมอร์เอา
ลืมพี่เลยอีละ
โทรหามากอล์ฟอ่ะ
ลืมติบข้าว
ข้าตา
กินข้าวกับพี่แล้ววันนี้ลืมติบข้าว
บอสุประกอบมาแล้วค่ะมันที่รู้จักมาเอาอีก ไปพ่อยมันนี้ครับ
ลงได้บ่ลงนี่แหละ
พอลมนี้ก็ห้ามไปคุณนี่เนาะ
ไปละเลิกเด้ ไปลงนี่ พี่เลยจริงแน่
ตกเด้อตกเด้อย่านตกได้ป้าสุ
มีตกด้า
ถ้าเก็บเอาป้าหน่อยเด้อ
อืม ก็ ว้าย
นะแบบนี้นะคะประเทศแต่วันนี้เลยค่ะ
เน่นะโฮมอยู่เทิงปูน
พร้อมตัวนั้น
นี่ วิวเซ่เนาะทุกคนฤดูแล้ง ฤดูแล้งมันกันเลย น้ำแห้งหมดละ เนี่ย เป้าหมายเราอยู่เทิงพุ่นละ
ปลาเข้าค่ะบิได้เล่นนี่ มันแห้งมันเลยเนาะ ต้นต้นให้ เข็ดหน้าแล้วต้องนี่นี่มาพี่
มันก็เป็นอันคุ้มว่าวอยู่นะมัน
นี่นี่มาเบิ่งนี่มาเบิ่ง
ไปนะแม่
ว่าไงกันเดียว
ว้ายมันกำลังมาแล้
เดือปลาไงฮานาโหมันปลุกปลออยู่
วอยู่กะอยู่กะ สิเลมีบ่ ว้ายคูบอันนั้นคูบคูบคูบแค่หน้านะ
ได้โอ้ยประตูไหลแล้ว
ไล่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 ทำไมไล่ไล่ไล่
เออมันก่อนก่อนเพราะมันเท่าน้ำแล้ว เดี๋ยวประตูลงไปเอามันโลกแน่มันดีตอนนี้ละ
นี่ทุกคนค่อยได้สองตัวก็คูบบาทหนึ่ง
ไอ้มาเอานี่ไปทางไหนตา
ได้แค่สองตัวตัวต้นได้ยังเปล่าตัวต้น
ติ๊กหน้าก็ได้แล้ว
ได้ยังตัวสิเลติ๊กหน้าได้ยังตัว
นะ มันดอง
สิเลมันกลับแบบนั้นนี่ละ
จับดีๆมันไหวจับไว้ลูก
งูได้สองตัว
จับมันแน่นๆ เออ
มาพี่เอไว้ไหม
นักบอกเสียงมันนะ
โอ้โห
เป็นโอกาสที่ไม่ได้แล้ว
มานี่นะพี่เด้อคือของกินหลายก็ได้ข้าวต้มขนม
ขนมวัด
ขนมวัด เอามาสิเลย
มีบอกข้าวต้มบ้านมันก็เลย
มากรอบมาม่า
โอ้
เรียก
อันนี้นะศิลวัตรบ่นี่นะ
สังกะรี
ขนมจ้า
สังกะรี
ศิลวัตรบ่นี่นะ
โอ้ก้อยเงา
อีเวนก้อยงามอีลูกจัดใส่ไม่ชอบ
อะไรแม่นั่นแหละ
แม่นั่นแหละ
อันนี้ค่ะคือเกมแกะหอยเนาะทุกคนฮะแกะอยู่น้ำและล้างมันจะสบาย แคมเซ่เลย
ล้างหอยอ้ามีแนวเลย
มาที่ง่ายจะได้ขนมลายแล้ว
นะมี
โอ้ได้ลายเลย
ต้องหมดโคตรหนองก่อนเด้อ
กินขนม
ผู้ใดมืออาชีพนะเมื่อแกเด้อพี่น้อง
จริงนะ อารมณ์ดีจังเลย
อะไรอันเซอร์ได้สัก
ได้ เออเฮ้ยมันได้มัน
ฮัลโหล
กิน มันแกะได้หมด
ระวังมือบาดหอยด้วย
ได้แล้วไม่ได้ ก่อนจะสี ได้
สองอย่าง
นี่
อ๋อเขาแกะเดี๋ยวนี้ได้แกะหอยนี่
น่าน่ะจะได้ขี้มันได้นอก
เอาต้ม
มีมีมั้
เอาเบิ่งคือเพิ่นนี่
ขี้มันน่ะเสียแท้
ท่านผู้ชม
มาดูใกล้ๆเหรอ
มาดูใกล้ๆนะ
อืมไม่พอ
เดี๋ยวสิแกน
อ่ะสับปะหัวเนาะ
อะไรพี่อ้อม
อันนี้นะทีมด้วยนะเฮ้ยทีมบอก
โยที่มันได้ที่ได้ได้นอก
เอาไม่ได้
น่าอันนี้มันเสียผู้ใด
เอาไว้มื้อต้มเอ้ย
เออเอาไว้มือต้มเอาก็ได้
เอาเอา
อาหารดี <laughs> อาหารเออจี้เอาก็ได้เฮ้ยปะไว้นะก้นมันฮะแล้วก็พอเดี๋ยวดังไฟแล้วก็จี้เอา
เออเนาะ แม่นล่ะ
นี่ท่านผู้ชมเหรอ แกะหอยดิบๆนะท่านผู้ชม คุรวดคุรวด <laughs> คือหลังสตู
ไปจะบาด
อันคอยด้วยจ้ะ
อืม
นี่
แกะแบบนี้
ได้ปกติอ้ออย่าได้คีม
ได้อยู่ไม่มอง เออกันมา
หอยดิบๆ ดึงคุรวดออกมา
พริกหน้าเอากระซ่ามาให้ป้าได้
นี่ ดึงหน้าเอ้ย เหลือหอยน้อยๆนี่นี่
แล้วมาคุณเจ้า
ฟังแต่มาขี้มันไม่เคยได้ว่า
อืม
บ่แม่นหอยมันน้อย
ว่าแต่เบิ่งโลกในแง่ดีก็
มีแต่หอยสามด้วย
หอยสองสามน้อย
โอ้โหเบิร์มาโหดกัน แล้วก่อนดิลูกถือไว้ก่อน
ไม่คันสักกระซ่ามไหมนะเฮ้ยเนาะ
อืม
ทุกคนตอนนี้ก็ก็ไปจกข้อหอยแล้วเรียบร้อยเป็นสิคันต่อ คันเอามือคันอ้อ
อันนี้ว่าเขาเอิ้นว่าคันหอย
ใช่
คันเอาหมึกมันอ้อเนาะหมึกข้าวมันอ้อ
เอาเบอร์มาโหด
เบอร์มาโหดค่ะ
เบอร์มาโหดมาคั้นหอยเนาะเอาหมึกอ้อ ขั้นตอนนี้กันนี่
ข้าวกับบอลกินก็มีเยอะบอลลูลาแต่ไม่กินอยู่แคมเซ่คือนั่นเลย
หรูหราที่สุดแล้วนะนี่นะ
บรรยากาศล้วน
บรรยากาศกันภาพมาวิว
นี่ บรรยากาศหรูหราที่สุดแล้วนะ
เดี๋ยว เดี๋ยวหายไปเอาแห่ไปได้เนาะ
ๆตึกแห่น้ำรอง
เนาะ
ขั้นตอนนี้ บีบมะนาวลงไป
ล้างล้างมะนาวอีได้ปะนี้นะ
คันมะนาวอีกรอบหนึ่ง
อืม ต่างวิ่งวิ่ง
อาสังโด
สีคือบาดใจแล้วมัน
ตอนนี้สตูนเอ็ดพอสตูน
อืม ซอยหอย
มาพี่มาพี่
ตอนนี้มาซอยหอย
สตูนใจหอย
ตู้นี้
มามา
บีนี่เข่งคือเลยเฮ็ดแบบนี้ซ้ำนี่ทุกคนหอยเอากันจังนั้นก็เฮาก็ มัก
ซอยเป็นต้นน้อยๆ
มักน้ำมะนาวอีก
เออมีดใครเนี้ยมันเฮาจะเจอเนาะ
อืมก็มีบีห้าวเส
อ่ะขึ้นมาผมพี่ลูกหอนนะ สบายดีคุณลันล่า
สบายดีทุกคน
มื้อนี้เจ้ามาไปพี่เหลือเจ้ามาไป
ค่อยมาไปลิ้น
ค่อยมาไปลิ้น
ไปโก้ง
ปอ คุณลันล่าทำไมเธอขาวมาก
ออร่าพุ่งเลยเหรอ
อือหื อ ขาวแบบดอนก็ไต้อยู่ โอ้ยล้างพักบนเนี้ย ลงไปล้างเลิกๆนี่เป็นอยู่แล้ว
ล้างแล้วคือยันตี ขั้นตอนนี้ก็คือการซอย
ซอยปี
ซอยให้มันงามๆแน่ ตอนเขาโลคารีมันเยอะๆนึง เบิ้ง อื้อหือ เฮ็ดสวยๆนะเฮ้ย
โอเคค่ะ สวยๆค่ะ
<laughs>
สวยแล้วเหรอ
สวยสวยเลยเหรอเนี่ย
สวยแล้วเหรอนั่น
คนผู้เจ้าผู้งามมาเฮ็ดคือพี่เหลอเดี๋ยว
มันจะได้ผื่นออกกะเฮ้ย
วันนี้มีคนช่วยมาเฮ็ดเพื่อกินเนาะ
คนสวยนะคะ
นี่เนี่ยก็คือก้อยหอยของห้างนะทุกคนหาทันได้เสื้อเครื่องปรุง ทันได้เสื้อเครื่องปรุงหากันแบบตอนนี้นะ หาห้างมดแดงสิไปคูห้างมดแดงเสื้อ
เอาก็
มาจำลองเอา
ไป
นี่ พร้อมไปหาห้างมดแดง
เฮ้ยเบิ่งแน่ นี่พร้อมแล้วทุกคน
แล้วห้างนี้ก็ทำท่านี้
นะเฮ้ยห้างนั้นมันเป็นสูตรที่เขาเขาซ่อนนะ
อ่ะเอาเข้ามา
ห้างนึงเข้าไปถึงสองห้างไปได้ไหม
ครูโซลาร์ฟิล
ดูสิ
ว้าวไม่ได้เจอเออ ป้าไป พอแล้วพอแล้วขอร่อนขอร่อนขอร่อนโอ้ที่ไหนเนี่ย
กระลันมันจะต้อง
เรามีแล้วนะ
กลับกลับ เปลี่ยนเป็นมือกล้องแล้วบัดนี้ โอ้ ยังไม่ได้ดีอยู่เลย โอ้ย เต็มโห ครบคักอะไรนะมดนี่กะ
ไหนกำลังลงมือเลย
อือ
เอากระซอยผักหอมผักโบลง
แมนอยู่ว่าก้อยหอยนี่นะ
พัก
ก้อย
กำลัง
ก้อยหอยก้อยผักก้อยมดแดง
เสิร์ฟเลยบ่ผงชูรสนะ
ใส่เลย
ไปเลย
เสิร์ฟน้อยแซ่บน้อยเสิร์ฟหลายแซ่บหลาย
โอ้
ใส่หลายนัวหลา
อืม
อันนี้นะมาเพชรผงเด้อทุกคนนะนี่
เจอเหมือนอันกระปุกแบบดีน่าจังเลยนะ
โอ้จุกหมดครบเลย
อันนี้ก็ตามมาด้วยข้าว
หมดกระปุกแล้วก็
พี่เลิกคือเสื้อหลายก็แล้วพัก
โพด พอแล้ว
มันมีเลือกปวดแล้วได้นี่นะมันมีเห็นเขาตันหอยแล้วได้
พักอันนี้ พักอันนี้พักเสริม
ยังไรเนี่ย
นี่ ข้าวโคเด้ออันนี้นะ
หมดกันยุ่ง
อืมทุกคน
ใส่มาเลย
เฮ็ดแนวนี้เลยบ่
เออ โคเล่โคเล่แบบนี้
โคเล่
ยังพัก
พักอันนี้ได้เฮตา
โคเล่เด้อทุกคนนะ
พักเถิมนะ
อืม น่าทุกคน
เป็นแต่แซ่บ
หอมเลย
อ๋อหอมเตะดังแล้วก็ยัง
หอมแล้วเด้อ มาเถอะหมูนะคะ
อืม
ขอตูน
อันนี้เราสกินเมล็ดแมวแล้วนะจ๊ะ
อันนี้คือมาไม้ธรรมชาติเนาะ
ตอนยังน้อยนะมากมาก
อ่ะอันนี้ก็กินได้ก็ดีแล้ว
ตอนยัง ตอนเยอะนะมีปัลเลอร์ได้ ตอนยังน้อยลงมาลิ่งซี่
มาติ๊กนะ โป๊ะ
ทางมะนาว
โป๊ะปะ โป๊ะปะเชฟปะ
ทางอันน่ะทางมาชม
ทางมะนาวทางมดส้ม แล้วมาเล่นแมวนี่ก็ชอบชม
เอาอันนี้ไปเชื่ออีก
ดิกน่ากินพี่เลย กินพี่เลยจังจัง
เอาอันนี้ไปเชื่อสมมติเอาว่ามันเป็นอันพริกไทยเอา
แซ่บบลัน
ชม
แซ่บบลัน
วางน้ำมันเกาะเด้อ แซ่บ
แซ่บปะ
แซ่บดูส้ม
ส้ม
คือ
ยันมาหวานมันนี่
คือมาอันคือมาอันนั้นนะมาพี่เดี๋ยวมาเอาส้มชื้นมันเป็นส้มส้ม
อ๋อคิดว่าบลูเบอร์รี่นะ
อะไรเนี่ย
อืม
คะ
มันดีคือ
มันส้มนะ
บลูเบอร์รี่น้ำนะคะเนี่ย
องุ่นน้อยกัน
อันนี้บลูเบอร์รี่บ่
มาเงินบ้านเฮาได้เลย
มาองุ่น
พระพอดีไม่ได้กินได้เนี่ยปีนเอาญาติเอาน้ำนกเลี้ยวนะ
องุ่นน้อย
มันยัดนกกิน
ญาตินก
อันนี้นกพี่เลย สีอันนี้นกพี่เลยเนี่ย
ไม่น่ากินได้
นกเลย
นกเหลืองอันนี้นกเหลือง
ไม่น่าเชื่อเลย
นกกระย่างขาวนกเลย
อันนี้เด้อันนี้นะพี่เด้ออันนี้นะดำดำนี่กาน้อยบ่
นักริว
นกปิดเบอรี่บ่เนี่ย
ไม่แม่นนกกระจอก
เดี๋ยวมาเดี๋ยวอันเป็นเป็นนกมากินมากไม้ได้ไงได้
นกกระจอกไอ้ตัวนี้
อันนี้นะนกกระย่างขาวได้ป่ะสิเอ้ย
นกกระจอกขาว
นกกระย่างขาวอันนี้นะ
มาส้มเมื่อสามห้างพี่น้องเอ้ย
ซิมบ้างดู
มาตลอด นี่ละ
อือเป็นอะไร
แซ่บ
แม่นจะเจออยู่ว่าแซ่บ
อืม อืมครับอันนี้นะ
เจอดีปะ
อืม
ก็ว่าได้ยินข้าวมาส้มส้ม
ผมจะมาจากมั้ง
มาส้มมาสามารถ
ผมเจ็บเจ็บใช่ไหม
ทุกคนมาเด้อมาเด้อเดี๋ยวค่อยสิซิมมาเบิ่งเด้อนี่
เข้ากับโซติฟโซติฟ
กินจะทราบตัวแล้วพี่น้อง
เออผู้ผู้ผู้
เรียบร้อยแล้วมันนี่
จบมาด้วยกระซ้ำนะเดี๋ยวสิซิมมาเบิ่งเด้อหน้าตาค่อยมันสิออกมาเป็นเดียวเลย
ถือศาสตร์นะฟิล์ม ถือกับปาประตูนะลูก
อืม
อ้าว
เฮ้ยร้านสลัดก่อน
เบอร์สลัด ล่าน่ะมีสลัดกับย่าลูกมาที่มานะแม่พี่
อืม
มากระตื้น
เข้ามาแซ่บจะตุ้นนะ อืม ส้ม ส้มแบบแซ่บแซ่บแซ่บกระแซ่บอะ แซ่บกระแซ่บนี่ก็เฮามาเฮามาทุกคนกินข้าวแคมเซ่เนาะนี่ เอ้าโพนี่ซิมมังกรดูสูตรดูก้อยหอยเฮานี่นะ
สดเลยบ่
สดเลย
อือหือ
หมูน่ะกินกับอันนี้
เอาบงสดเลย
หาตอนหอยก็ได้ตัว
<laughs> เบิ่งดูสีหน้าสีหน้าท่าทาง
ครับ
นี่
โอ
อื้ ม แบบนี้เลยได้ทุกคนเอ้ย
ถ้ากินงู
อ่ะสตาร์สิมึงดูสตาร์
นี่
อือ เบิ่งดูหน้าตา
อย่าอย่าฝืนไหม อย่าฝืน
ห่างนึงก็จะมาพอดีนะ
เฮ้ย
เบิ่งสีหน้าเมนติ๊กหน้าเอาหลานสดดูบงหนึ่งนะ
ส้มกินแล้ว
บ่นะเยอะเยอะเบิ่งสีหน้าท่าทางเลยนะสิมึงดู
เอามาแล้วเอามาแล้ว
กินด้วยติ๊ก
ห่างนึงพอดีตัว สองห่างเยอะ
บ่ต้องฝืนเนาะบ่ต้องฝืนเนาะ อ่ะแซ่บก็แซ่บ กินอยู่อุ้ม ก็เดี๋ยวมันไปกินอยู่
ตกอุ้มพอแห้งแล้วเนาะ
เป็นยูเตอร์มันแล้ว
ถึงมันจะส้มหรือว่าจะเปรี้ยวมันก็แก้คาวได้ค่ะ ใช่ค่ะ
คือแซ่บไหมไม่ต้องกินนะ
แซ่บจุดนี้แล้วนี่ ทุกคนตอนนี้จะกินข้าวพี่เลยกะอิ่มแล้วเนาะหลังจากกินข้าวเผลออิ่มแล้วค่อยนะว่าสิไปคุดกระปู เลอะเมื่อเนาะคุดกระปูมากินแรง ไปเลย
เสียงเพลงเมื่อกี้เลย
เพลงมากแล้วก็เมนแล้วอีก
นี่มาเลยหูน้ำตาลนะมามา
เดี๋ยวสิไปคุดกระปูต่อเดี๋ยวสตูนเพื่อนเนี่ยเก็บเครื่องมือเนาะเดี๋ยวนี้เฮากันสิเลิกแล้วนะแต่แคมปิ้งกะกินอิ่มแล้ว
มา มา
รสชาติของอันก้อยหอยมื้อนี้ก็คือตาส้มตาหวานเนาะแต่ละคนกินกัน <laughs> คือแต่ละคนกินกับตาส้มตาหวานทุกคน
นี่
ป้านี่ น้องติ๊กหน้ากับแม่แล้วก็สตูน ซิเมอร์แล้วบอแต่ปิกนิกเนี่ยเป็นนะเลย
แซ่บอิ่ม
อิ่มหนำสำราญ
อิ่มขนาดเลย
นี่
แยกย้ายส่วนที่เฮากับสิไป
กลับบ้านก่อนจ้าทุกคน
ไปคุดกระปูจ้า
ปูแล้วก็ไปรับ
เมื่อก่อนจ้า
เมื่อกันจ้า
ไปแล้ว
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย อะไร
สามคนเท่าน่ะสิไปเซอร์
ไปพูดกับปู่อยู่พุ่นละทกหน้าเล่าพู
มีแม่นไปรัดผู้บ่าวมันเจ้าหาดบ่
อย่าบอกแนวนั้นได้
ตอบตอบตอบตามความจริงตอบตามความจริงอยู่
สิไปใจแล้วพวกนี้
ไปลากมากระทัน
ไปรักมากระทัน เป้าหมายคือไปรักมากระทันบ่
ขึ้นไปทางเลิก
มีแม่นไปทั้งพูนบ่ทั้งเทิงพวก
น้ำหนักมาข้างนั้นนะ
มีเลิก
มี
แข่งก็เนาะ แล้วไปหาเลาะทงเลาะเมยเลาะเท่แล้วไปหาเลาะทงวันนี้ บ้านนี้สน้ำไหลซักก่อนนะ
น้ำไหลค่ะ
น้ำกระใสพร้อมเนาะ อุ๊ยเสียงตู้จอมหาด
ผัดโคก
สิเลอ
เอานะทำเอา นี่ นี่ตัวน้อยเลย
กระปู
หาขุดกระปูค่ะทุกคน
ตัวแรกแห้งมานอีก
ตัวแรกเลยนะ ตัวแรกเฮงหมา ไปหาไหม หาคุณไหม มีไม่มีกุยนะ อึดอะไรในกระปูนี่เลย ถุงก็ได้ก็มีสองลูก ลมมาก ลม
แต่บ่ได้ครบ
ลมลมก็ลมแต่ไม่ได้ครบ
จบดูเฮ้ย
ว่าได้สิ กุ้งบ่ได้
อืม
ยืนให้กำลังใจ
สามมือ นี่มันครบมือ
เออมันครบแล้วก็หิ้วขึ้นมา
มันครบมือที่มัน
อุ้ย อย่ามัน
กระปัว
ลงทุน
เยอะได้
ลงทุนนะ
เหนื่อยอยู่
จะยืนอยู่นะ กระปูหน้าย่ามนี้ผัด หากินยากเนาะ บัดยามมานานพัดนี่ไงทำมากิน
มันแซ่บ ยามมันแซ่บแล้วมันกินง่าย
เออตัวนี้จะเป็นกระพงเลยนะ
สารลาดน้ำมันมัน
ได้สองโตแล้วค่อยกินกิน
ย่าง
โอ้ย
<laughs>
คุณที่มองเดียวที่สองโต
คนนึงก็ได้สอง
นี่ ตัวนี้นะ
เออเยอะเนาะ นี่
เอ้ยไม่ครบ ตัวเยอะเตับ โอ้ เป็นตัว ตึกเดียวก็ได้ สองจำตกกับพ่อปุ๊บป่นจำแจ้ว ตอนนี้เฮากับจิเลาะมือเนาะทุกคน หลังจากไปคุยกับปู่กาตอนนี้นะพ่อกินแล้วไร พ่อป่นแล้ว ก็สีคุดเลาะมือ แถวแคมบ้านนี่แหละทุกคนนะมีที่ไก่จากบ้านเท่าเลยเข้ามานี่ก็ แต่ก็ไก่เติบอยู่ จุดนี้มันสีสูงสูงเนาะ มันสิเป็นโน่นสูงจุดนี้สิมีสัญญาณ สัญญาณก็คือสีแห้งเติบ แต่ว่าอยู่บ้านน่ะ คือว้าวเลยเนาะสัญญาณขาดขาดหายหาย
บ่อนเพิ่นผู้เลอสูงก็ลิ้นได้เพิ่นต่ำก็ลิ้นไม่ได้
เออ ทุกคน พูดผู้สุดท้ายเนาะ ได้มา หนึ่งโตกับปีปู เมื่อได้วันนี้ทุกคนเลย ได้พอป่นละ
ชิเลอ
ได้พอแล้วแรงแล้วเนาะมื้อนี้แก นี่ อาหารแรงมื้อนี้แกพอกินแล้วได้ทุกคน พอป่นแล้ววันนี้ป่นจ้ำแก้วโลพัก มื้อนี้ก็ถือว่า กุ้มปะ มื้อบัดนี้ เห็นขุดกระปูกระแวะขุดอีกก่อนทุกคนเอ้ย โอ๊ยซับละ เมื่อเมื่อไม่ได้เมื่อจักจ้ะ ตัวนี้จักว่าตัวยื้อนี่ หาว่าซับอะ ที่ไปเอายากอะไร อือหือ ไม่ได้เยอะไปเลยละ อู้แข็งอันนี้เนาะซับกับมีห้าวนะ กระปู
กำลังจะ
กระปูกระปู
กำลังจะตายล่าง
เมื่อเมื่อวันนี้เสือเมื่ออันนี้อันนี้เสือ เพราะว่าเมืดละ
ได้จักโต
หลายตัวอยู่เลย
ฮอดบ่สิบมีฮอดนะ
เจ้าหู ไปเมื่อเลยเดี๋ยวเมื่อเลยเดี๋ยวเมื่ออะไรได้แบบนี้เลย ไปร้าน
ตอนตอนสงกรานต์
ทุกคนกระปูเฮาก็ได้หลายเติบเนาะน่ะพอแล้วแรงเนาะป่น นี่ เอามาป่นแรง ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแต่เท่านี้เนาะทุกคนเนาะ ค่อยกันสิไปเวะต่อเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ บ๊ายบายไปก่อนเด้อไว้พบใหม่ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า มื้อนี้เราก็ได้ของกินแรงแล้วนะจ้า